เรียนไปได้ใช้ปะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะ จะเป็นในสาวสวยที่อยู่ในวงการแอร์โฮสเตสน้องยีนแนะนำตัวเองละกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป๊บชื่อยีนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็อดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตสอีกสายหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะย้ายไปทำที่อีกสายหนึ่งค่ะ
อืม ก็คือว่าเมื่อก่อนน่ะเป็นสายที่ในประเทศไทย ตอนเนี้ยกำลังจะ
ค่ะ
go inter ว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่แบบเรียน
ค่ะ อืม
ตอนเรียนมัธยมเราเรียนสายอะไรมา
ศิลป์ภาษาอังกฤษเยอรมันแล้วกันว่าอย่างนั้นแต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เยอรมันเท่าไหร่
อื ม <laughs>
<laughs> เน้นเป็นศิลป์ภาษาแล้วกันเนาะ
อาศิลป์ภาษาทีนี้พอเข้ามหาวิทยาลัยเรียนเป็นคณะอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ admission ไปที่มศวค่ะเรียนคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาเพื่ออาชีพก็
อืม อืมอืม
ยังคง concept เรียนภาษาอยู่
อืม
ภาษาเพื่ออาชีพอาจจะงงแต่จริงๆมันคล้ายๆกับเอกอิงเนี่ยแหละเราเรียนภาษาอังกฤษเป็นวิชาเอกวิชาโทเราเรียนวิชาภาษาไทยแล้วก็เราต้องมีวิชาภาษาที่สามเหมือนกันก็ยังไม่
อืมอืม อ่าอ่า อืม อ๋อ
give up จากภาษาเยอรมันยังคงเรียนภาษาเยอรมันอยู่ค่ะตอนนั้น
<laughs> ทุกวันนี้
ลืมหมดแล้วค่ะ
มันไม่ได้ใช้อ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออทีนี้พี่ถามนิดนึงดีกว่าว่าตอนสมัยเรียนอะในโรงเรียนอะมันมีวิชาอะไรที่รู้สึกว่าเรียนมาได้ใช้จริง
เรียนมาได้ใช้จริงๆเหรอคะ
ๆใช่
เอ่อ ยีคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมาก
อืม เนาะ
เหมือนถ้าโรงเรียนรัฐในกรุงเทพทั่วไปเนี่ยเขาจะบังคับเราเรียนอังกฤษหลักอังกฤษเพิ่มเติมอังกฤษสื่อสารแบบมีหลายมีหลายอังกฤษมากอาจจะดูแบบน่าเบื่อมากทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วมันมันค่อนข้างที่
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
practical มากสำหรับยีนแบบ
อืม
คือยีนเป็นคนชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วตอนที่เรียนทีเนี้ยพอเราเรียนแล้วเราเข้าใจกับ
อืม
หนังที่เราดูเพลงที่เราฟังตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะยินว่ามันแบบมันไม่ต้องพยายามเยอะ
จบมาเนี่ยได้ใช้จริง
อืมถ้าสมมติย้อนกลับไปสมัยยินเรียนห้าหกปีที่แล้วเนี่ยภาษาอังกฤษอาจจะคนไม่ได้ได้หมดแต่ยินว่าเด็กสมัยเนี้ยเขาเขาเก่งกันมากทุกคนได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็เขาอาจจะเก่งวิทย์คณิตอยู่แล้วแล้วก็ได้ภาษาอังกฤษไปด้วยก็เลยคิดว่ารู้ไว้ยังไงก็ไม่ไม่ไม่เสียหายเป็น
อืมอืม อืม อืม ไม่เสียหายเนาะเออเออเออ
a plus อยู่แล้วค่ะอืม
อ่ะ แล้วถ้านอกจากวิชาภาษาอังกฤษล่ะ
ฟังแล้วมันตลกจริงๆวิชาการงานอาชีพนะพูดจริงๆ
อืม อุ้ย เออเนาะ
เพราะว่าเราทำงานบริการใช่ไหมเรื่องบริการทั่วไปก็คือเรื่องพื้นฐานในการที่เรา provide ให้คนอื่นเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเรื่อง service เล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้อะค่ะจริงๆเย็บปักถักร้อยเวลาที่เราเรียนอะไรเขาก็ไม่ได้สอนแต่เย็บปักถักร้อยเนาะเขาก็สอนเรื่องการทำกับข้าวหรืออะไรอย่างนี้จริงๆเราพอเราขึ้นเป็นแอร์ต่อให้เราไม่ทำกับข้าวเราต้อง
เออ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  เออ อ่าใช่ใช่ อืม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 
prep meal จัดจานให้ผู้โดยสารหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมเออใช่ใช่
ตัวก็เลยคิดว่าเป็นวิชาที่แบบต่อให้เราคิดว่ามันไม่สำคัญมันอาจจะเป็นหน่วยกิตที่เกรดน้อยมากแต่สุดท้าย at the end of the day มันจะวนกลับมาในชีวิตประจำวันของเราค่ะ
เออพูดได้ว่า skill ที่สำคัญในอาชีพเนี้ยคือเป็น
อืม
skill การเอาตัวรอด skill การใช้ชีวิตอาจจะไม่ต้องเก่งวิชาการ
อืม ค่ะ
แต่อยู่ต้องเอาตัวรอดและช่วยเหลือคนอื่นได้ดี Coffee Tea or me อันนี้คือมีจริงปะ
แน่นอน ค่ะ เอามีค่ะ
แล้วเราก็เถียง no ไม่ใช่ coffee อันนี้คือ tea ในมีมเคยดูป่ะเออเถียงไม่ได้กิน
เถียงผิดไม่ได้กิน
อืม
อันนี้เป็นโจ๊กค่ะแต่ว่าถามในใจเสมอถ้าผู้โดยสารไทยผิดก็ไม่อยากเสิร์ฟอีก
แล้วคือไงคือยืนขำอยู่คนเดียวแล้ว
ก็มีบ้างค่ะพูดจริงๆ
มีเรื่องสนุกสนุกสมัยเรียนสักสองสามเรื่องไหมอ่ะมัธยมมีไหม
สมัยมัธยมเหรอ
หอวังเด็กๆเยอะน่าจะแบบมีเรื่องสนุกสนุกเยอะนะ
ได้เดินห้างทุกวันเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์ไม่อยากออกจากบ้านเพราะว่าทุกทุกจันทร์ถึงศุกร์ก็เดินเซ็นทรัลลาดพร้าวอิ่มมาก ไม่มีอะไรจะอวดนอกจาก
เออ
ภูมิใจมากๆที่มีเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ข้างๆโรงเรียนค่ะตอนนั้นตึกในหอวังมันจะมีแค่สิบตึกแต่พอเราพูดว่าเดี๋ยวจะไปตึกที่สิบเอ็ดแปลว่าเราจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม อ่า
ค่ะ ตึกที่สิบเอ็ดตอนปีมหกอะค่ะเราแข่งทำคัดเอาท์กันสแตนเชียร์มีห้าสีเนาะแล้วคัดเอาท์เราก็ได้ที่หนึ่งเพราะคัดเราแบบมันครีเอทีฟมากเพื่อนเราก็แบบหัว
อืม
art มากเราแบบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าบอกพ่อไปเดี๋ยวไปค้างบ้านเพื่อนสามวันนะเพื่อแบบตั้งใจทำคัดเอาท์มากระบายสีแต่จริงๆก็คือกินหมูกระทะ เค เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ
ถามว่าตอนสอบได้มี แบกกระเป๋าไปติวกับเพื่อนแบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
อันนี้พ่อจะได้ดูด้วยไหมครับ
น่าจะรู้แล้วค่ะป่านนี้ ตอนที่เราอยู่ตอนนั้นจริงๆเราอาจจะคิดแบบโหไร้สาระจะมาวาดอะไรมันไม่ได้มีอนาคตอะไรกับเรา
อืม อืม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 
แต่แบบพอวันหนึ่งไปจริงๆทุกวันนี้เพื่อนที่ทำคัดเอาด้วยกันก็คือทุกวันนี้ยัง keep in touch กันอยู่นะคะทุกคนก็แบบเออชีวิต
อืม มีหน้าที่การงาน
ไปแต่ละทางหน้าที่การงานเนี่ยทุกวันนี้ยังแบบมีเรื่องพูดถึงวันนั้นเสมออะไรแบบเออจำได้ป่ะตอนมหกที่เราแบกกระเป๋าไปนอนบ้านเธอหรืออะไรอย่างเงี้ยทำเราทำคัดเอาชนะที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ <laughs> เออเออ
ก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีโตขึ้นเราเราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ก็คือถ้า ถ้าไม่ได้ไม่ได้แบกกระเป๋าไปวันนั้นก็คืออาจจะไม่มีวัน
ไม่มีเรื่อง
เออไม่มีแล้วก็อาจจะไม่ได้คบกันถึงทุกวันนี้
คุยกันจนถึงวันนี้ จริงค่ะ
หรือว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปนอนด้วยกันแบบนั้นอีกแล้ว
ใช่ค่ะใช่
กิจกรรมเสริมหลักสูตรนี้สำคัญใช่ไหมครับ
คิดว่าสำคัญนะคะจริงๆสำคัญในที่นี้หมายถึงว่าโตมาเราอยู่แต่กับเพื่อนห้องเราเราโตกับเพื่อนห้องเราแต่พอกีฬาสีเสร็จปุ๊บสีนี้มันก็คละกับห้องอื่นแล้วก็มีโอกาสทำให้เราได้ไป
<laughs> อ่า
make friend กับเพื่อนห้องอื่นรุ่นพี่มอื่นที่อยู่สีเดียวกันกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมองว่ามันช่วยเรื่อง
อืม อืม
ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมดีนะ
อืม
อืม
แล้วก็แปลว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะเป็น
อืม
motivation ให้นักเรียนอะอยากไปโรงเรียน
อืม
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 มากขึ้นเพราะว่าไม่ได้มีแค่เรื่องเรียนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเป็นสังคมสังคมหนึ่งที่มีหลากหลายมิติ
อืม
มากกว่าแค่ ไปโรงเรียนเดินเข้าห้องวางกระเป๋านั่งเรียนเรียนเสร็จกลับบ้านเนาะมีวิชาไหนที่แบบไม่ชอบเลยแล้วฝังใจมากๆมีไหม
ไปเรียนหนังสือ อืม น่าจะเป็นพวกแบบคณิตพื้นฐานคณิตเพิ่มเติมคณิตอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ชอบมากไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง
ไม่เข้าใจเนี่ยเราไม่เข้าใจด้วยเนื้อหาหรือเราไม่เข้าใจเพราะครูสอนหรือเราไม่เข้าใจเพราะอะไร
น่าจะเริ่มจากไม่เข้าใจในพื้นฐานแต่แรกแล้วพอครูสือนเขาก็ไม่สามารถมานั่งโฟกัสได้ว่าใครไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะก็ไปตามหลักสูตรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจตั้งแต่แรกไม่เข้าใจว่าสองเท่ากับ
อ ม อืม
n อะไรข้ามซ้ายข้ามขวาไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่างค่ะ
โอเคก็เลยเหมือนแบบเหมือนเราเริ่มต้นมาด้วยแบบเหมือนติดกระดุมผิดมาละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อืม
แล้ว let's say ว่าเราเอาการบ้านกลับไปถามพ่อที่บ้านเงี้ยพ่อเราเป็นคนสอนการบ้านดุมากอะไรเงี้ย
อืม
เอาไม้บรรทัดตีตีตีแบบกระดาษซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ฝังใจไปอีกก็แบบโอ้โหมันอะไรมากชีวิตโตไปก็ไม่ได้ใช้ตอนนั้นแค่คิดโตไปก็ไม่ได้ใช้ทำไมถึงแบบยากจังอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออคือเหมือนว่าด้วยด้วยตัวเราเนี่ยอาจจะไม่ได้หัวไปทางนี้อยู่แล้วด้วยแล้วเราเริ่มต้นไม่เข้าใจเรากลับไปหาผู้สนับสนุนของเรา
อืม อืมใช่ค่ะ ก็ไม่เข้าใจกว่าเดิม
ก็คือหนักกว่าเดิมอีก
ใช่
อ่าก็เลยรู้สึกว่า
ปล่อยเบอร์ไปเลยค่ะก็เลยเป็นคนที่อยู่คู่กับทางภาษามาถึงทุกวันนี้
ปล่อย อืม
แล้วยังมีได้ใช้บ้างไหมครับคันนี้
อ๋อไม่เลยค่ะ iPhone ก็มีเครื่องคิดเลขเราจะใช้เราจะคิดไปทำไม เออ
หมายถึงว่าก็คือใช้แต่ว่าใช้เครื่องมือ
ใช่ค่ะ
ในการคำนวณแทน
คือเห็นอย่างนี้เคยทำงานเป็นเซลล์ด้วยนะคะก็หยิบเครื่องคิดเลขมาจิ้มบวกลบคูณหารตลอดแต่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนั่งกางกระดาษทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
โอเคก็คือรู้แค่ concept ก็พอ
ใช่
ใช้ที่ไปไม่ต้องเอาที่มา
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
อืมโอเคครับ
เราเรารู้แค่ผลลัพธ์มันควรที่จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เอา tools มาใช้ในการบวกลบคูณหารคิดเปอร์เซ็นต์ได้หมด
อืม
จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่สำคัญก็คือ เรามีพื้นฐานแล้วก็ใช้เครื่องมือให้เป็นค่ะไม่ว่าจะวิชาอะไรก็ตามภาษาอังกฤษก็จริงๆก็เหมือนกันนะ
อืม
ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราเรียนรู้พื้นฐานแล้วเราก็ใช้เครื่องมือให้เป็นค่ะเดี๋ยวนี้อะไรคะ
อืม
เอ ไอ Google Translate เยอะแยะไปหมดเลย ChatGPT เออแค่แบบว่า
ใช่ ChatGPT ใดๆ อืม
แต่เราไม่ใช่ว่าจะแบบเอ้ยมีเครื่องมือเราไม่เรียนรู้เลยเลยไม่ได้
อืม กระทั่งแอปแปลภาษาเองถ้าอย่าง
อืม
Google Translate ใช่ไหมคะมันไม่ใช่แค่เราจะเอาประโยคทั้งดุนก๊อปลงไปแล้วก็แปลแล้วสามารถก๊อปส่งต่อได้บางคำภาษามันเป็นเรื่องของบริบทแล้วก็วัฒนธรรมด้วย
อืม อืม
เราจะต้องเอามาเคาะอีกทีนึงให้มันเป็นภาษาพูดอีกทีนึงบางทีเออต้องต้องมีพื้นฐานอย่างที่พี่แป๊บว่าจริงๆค่ะ
อืม อืมอืม อืมตอนที่ยินเป็นเซลล์อ่ะมันก็ไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะแค่บวกลบคูณหารเป็นอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มันเราก็จะต้องรู้พื้นฐานว่าเอ้ยการคิดเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง
อืมใช่ค่ะ
เราจะไปคิดเอ่อค่าคอมมิชชั่นส่วนลดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพื้นฐานในด้านคณิตศาสตร์ที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้อยู่เหมือนกันถึงไม่ชอบก็จะต้องรู้
อืม
concept อยู่ดี
ถึงไม่ชอบก็ต้องจำใจนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะอะไรที่โรงเรียนไม่สอนแต่ว่าได้เรียนรู้เองจนถึงวันนี้
ไม่รู้เรื่องนี้จะจริงจังไปไหมแต่จริงๆโรงเรียนควรสอนภาษีขั้นพื้นฐานทุกวันนี้คนยังแยกภาษีที่เราต้องสมมติโตขึ้นไปใช่ไหมคะหนูๆก็ต้องจ่ายภาษีทุกคนไม่เข้าใจเรื่องแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับเรื่องภาษีทั้งที่จริงๆเราเป็นเด็กเข้าเซเว่นเราก็เสียแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
อืม อืม
จริงมันอาจจะเป็นเรื่องที่งงมากแต่ว่าคิดคิดว่าถ้าเกิดสมมติมีผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านเงินด้านภาษีอย่างเงี้ยมาย่อยให้มันเข้าใจง่ายคิดว่าถ้าเรียนรู้ การมีทักษะการใช้เงินตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
อืมเนาะ
มันมันก็จะต่อยอดไปเรื่องการลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยเพราะทุกวันนี้แบบเด็กอายุน้อยๆเขาลงทุนกันเก่งมากซึ่งนู่นนี่นี่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าถ้าถ้ามีทักษะเรื่องการจัดการเรื่องเงินเป็นตั้งแต่เด็กคิดว่าดีมันเป็นผล
อืม
ดีแต่ตัวเราเองดีต่อเศรษฐกิจดีต่ออะไรก็ตามใช่อีกเรื่องหนึ่งยินว่าเรื่องประกันชีวิตจริงๆควรมีสอนเรื่องประกันชีวิตด้วยไม่ได้หมายถึงแบบขายประกันหรืออะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึงบางทีเราไม่ค่อยรู้สิทธิ์ของเราที่เราพึงมีเหมือนประกันสังคมหรืออะไรหมายถึงสิทธิ์ทั่วไปที่เราพึงมีอย่างเงี้ยฉะนั้นเราควรจะมีความรู้ด้านประกันที่ควรพึงมีหรืออะไรอย่างนี้
อืม ประเทศเลยแหละจริงๆเองอืม อืม อืม อืมอืมอาจจะด้วยยินอืมได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศไหม
อืม อืมอืมอืมใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วแล้วอันอย่างแบบที่ไหนออสเตรเลียใช่ไหมคะอันนั้นเขาเขาให้ความรู้กับเรายังไงบ้างหรือยังไง
มัน ใช่ เออ คือเขาไม่ได้ให้ความรู้กับเราแต่คือเขาจะไม่ให้เราเข้าประเทศเขาเลยถ้าเราไม่ซื้อประกันเราก็เลยแล้วประกันมันแพงมากในการที่จะครอบคลุมวีซ่านักเรียนที่จะไปอยู่ประเทศเขาสาธารณสุขเนี่ยมันจะแตกต่างจากบ้านเราแบบสิ้นเชิงถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยเราคิดแค่ว่าเรามีตังค์ไปหาหมอนะเราหมดตัวเลยทำเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่าหาหมอที่นู่นแพงมากจะได้เจอหมอทีหนึ่งยากมากหายไข้ไปแล้วยังไม่ได้เจอหมอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้สิทธิ์ของเราเรามีสิทธิ์ของเราไปหาหมอถูกที่หรือใช้อะไรพวกเนี้ยเราก็จะแบบ
อื ม อืม อืมอืม อืม
มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราคิดว่าคิดว่าเป็นเรื่องสิทธิพื้นฐานที่เราควรรู้ภาษีประกันอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่เขาไม่ค่อยสอนเด็กๆเนาะ
ใช่ใช่ อืมอืม อืมอืม อืมใช่ใช่ไหม
โตขึ้นมา ลากยาวต้องมาเรียนรู้กันตอนโตก็งง
อืม พี่ยินคะพี่ยินมีคำแนะนำสำหรับน้องๆที่อยากจะเป็นนางฟ้าแบบพี่ยินบ้างไหม
จริงๆด้วยประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่าเรียนอะไรมาก็เป็นได้
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องไปเรียน
อืม
ธุรกิจการบินเพื่อที่จบมาเป็นแอร์เพราะว่าเกือบได้ไปเรียนที่แห่งหนึ่งแล้วกัน let's say ที่เขาจะชูมากว่าธุรกิจการบินจบไปทุกคนได้เป็นแอร์แต่ตอนนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยากเป็นอะไรแต่เราแค่คิดว่าเออมันก็ดูเท่ดีนะแต่ตอนนั้นแค่แบบมี
อืม อืมอืมอืม
second thought ในใจว่าแล้วถ้าเกิดเรียนจบไปไม่เป็นล่ะอีกตั้งสี่ปีก็จะไปรู้ไหมว่าเรียนจบก็เลยไม่เลือกแล้วสุดท้ายพอตัวเองเรียนจบมาตัวเองก็ได้เป็นแอร์ทันทีก็เลยคิดว่าโอเคมันมันไม่จำเป็นที่จะต้อง
เออเออเออ อ่า
ไปเรียนอะไรมาแล้วก็ตอนที่ทำงานที่เป็นแอร์ที่แรกอะค่ะทุกคนก็คือแบบมาจากทุกแขนงเลยแบบพี่บางคนก็เป็นพยาบาลมาพี่บางคนก็จบวิศวะมาพี่บางคนก็แบบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเป็นแอร์ได้เขาก็มาเป็นกันอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าเรียนอะไรก็ได้ขอแค่ให้ใจชอบอยากจะเป็นแต่มันจะเป็นงานที่เราจะต้องถอดหัวโขนเราออกนิดนึงนะ
อืม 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 อืม
เพราะว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเราเป็นผู้ถูกบริการตลอดเราอาจจะมีความแบบทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้พอทุกคนขึ้นไปเป็นแอร์ทุกคนนับหนึ่งด้วยกันใหม่หมดเราดูแลทุกคนเราบริการทุกคนทุก
อืม
request
อืม
คือที่ทำงานเราแคบๆแค่นั้นนะคะกระทั่งช่วยแม่เด็กเปลี่ยนผ้าอ้อมเราอาจจะยังต้องทำเลย
เออ
อะไรเงี้ยกระทั่งเราไม่มีลูกหรือเราไม่ได้ชอบเล่นกับเด็กอะไรเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่จะต้องทำฉะนั้นที่สำคัญคือ mindset ของเราในการที่จะมีใจอยากช่วยคนคิดว่านะอืม
อืม รักการบริการ
ใช่
แล้วก็แบบเอ่อผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำเป็นว่าเราจะต้องแบบผิวขาวสวยอย่างงี้ด้วยไหม
อืม จริงๆนี่ก็คิดว่าไม่จำเป็นแค่เป็นคนสะอาดสะอ้านแต่งตัวถูกกาลเทศะพอแล้วแบบ
อืม มีรอยสักได้ไหมคะ
จริงๆขึ้นอยู่กับสายการบินค่ะแต่คือถ้าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเขาก็จะยังไม่เป็นที่ยอมรับมากถ้ามีรอยสักควรเป็นที่ร่มผ้าแล้วแต่ยูนิฟอร์มของสายการบินบางสายการบินสมมติยูนิฟอร์มแขนสั้นขึ้นไปเราเอาสักมังกรที่หลังก็ได้มันไม่ได้ผิดกฎสายการบินแต่อย่างเช่นบางสายการบินเขาก็อาจจะตรวจว่าห้ามมีรอยสักตั้งแต่ต่ำจากตรงไหนลงไปอะไรอย่างนี้ขึ้นอยู่กับสายการบินค่ะ
อืม อ่า อ่า ต้องสอบ โทอิค โทเฟล อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่เขาจะใช้ TOEIC กันค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนชอบสอบวัดภาษาอยู่แล้วมี
อืม
ไอ เอล อยู่แล้วก็ใช้ได้ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ overall band หก ขึ้นไป ส่วน TOEIC ถ้า safe สุดๆ ก็จะเป็น หกร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ทุกสายการบินก็จะ require ประมาณนี้ หกร้อยห้าสิบ หรือ เจ็ดร้อย คือ safe แหละ
อันนี้ถามแบบเพิ่มเติมเนอะแบบว่าเวลาเขาไปสอบหรือคัดเลือกอะไรเงี้ยเขาจะมีข้อเขียนไหมหรือว่าเป็นสัมภาษณ์อย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ คือยุคที่ยินสมัครสายการบินในประเทศที่แรกเนี่ยไม่ไม่ได้มีข้อเขียนแล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็น pre screen ดูโอเครูปลักษณ์ภายนอกส่วนสูงเราถึงไหมดู overall เราภาพลักษณ์ของเราไปได้กับสายการบินไหมเสร็จแล้วก็ไปสัมภาษณ์เดี่ยวๆกรรมการพูดคุยพูดคุยอาจจะมีอ่าน
อืม อืมอืมอืม
passage เพื่อที่จะวัดระดับภาษาเราอย่างนั้นมากกว่า
อืม
ไม่ได้ถึงกับเป็นสอบข้อเขียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วถ้ามาเป็นในในฝั่งที่เป็น international ล่ะแบบนานาชาติอย่างเงี้ย
อืม ใน international ยุคหลังโควิดส่วนใหญ่สายการบินเนี่ยเขาจะให้เราทำ interview ผ่านวิดีโอ
อ่าอืม
อืม ฉะนั้นยินว่าดีตรงที่คือการสอบแอร์เนี่ยมันต้องเตรียมตัวเยอะ เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าการเดินทางบางทีไปเพิ่งไปถึงที่สมัครโดนปัดตกเพราะส่วนสูงไม่ถึงเลยอย่างเงี้ยมันมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะทีนี้สายการบินเขาก็โอเคลดโควิดเลิกการระบาดเขาทำผ่านออนไลน์ซึ่งยินว่ามันค่อนข้างที่จะดีเราสามารถเตรียมตัวได้เองที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็คิดว่าสายต่างประเทศเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะ
อืม อืม ปรับตัวเนาะอืมอืมอืม
ปรับตัวปรับตัวแล้วก็
ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น
อืมใช่ใช่ใช่ทำออนไลน์ก่อนแล้วก็เสร็จแล้วค่อยเรียกเราไปวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่เสียเวลาไม่ไม่เสียใจด้วยถ้าไปแล้วไม่ได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออเออจริง
เออค่อนค่อนข้างดีกว่าเมื่อก่อนค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ยินมากๆเลยนะคะที่ได้มาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้ดีๆนะคะกับน้องๆแล้วก็ทุกๆคนที่ชมรายการนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะฝากคอมเมนต์หรือว่าคำถามเพิ่มเติมไว้ในเทปถัดๆไปก็ฝากมาในคอมเมนต์ได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ยินมากค่ะ
ขอบคุณพี่แป๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ